ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนนวัตกรรมความก้าวหน้าและสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลาที่อสค.มวกเหล็กสระบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
นมไทยในอาเซียนเราเป็นเบอร์
หนึ่ง
สระบุรีที่รักดังดวงชีวา
นมที่ไหนที่ไหนก็สู้นมไทย
ไม่ได้
เรื่องราวของวัวแดงแม่ลูกคู่นี้เป็นตำนานยืนยาวมาหลายสิบปีและณวันนี้อสค.หรือองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยผู้ผลิตนมรายใหญ่ของไทยและอาเซียนก็เติบโตเบ่งบาน
แลคโตสฟรีนี่
มีหลายเจ้าของเราถือว่าเป็นผู้นำ lactose free เหมาะสำหรับผู้ที่แพ้น้ำตาลในนม มีตัวใหม่ตัวหนึ่งนมโยเกิร์ต UHT ชิลดีเหมาะสำหรับกลุ่มวัยรุ่นเยาวชนไขมัน 0% ผสมบุกเคี้ยวได้ เหมือนชาไข่มุกเป็นบุกแล้วสุขภาพ แล้วก็เปรี้ยวรสแบบเสาวรส
อ๋อ
อร่อยครับ เหมาะสำหรับวัยรุ่นครับ
ออกมานานยังครับตัวนี้ครับ
อันนี้ออกมาได้สัก 3-4 เดือนแล้วครับ
ผลตอบรับ
ก็ดีครับ เราเริ่มต้นจำหน่ายในออนไลน์ก่อน แล้วก็ตอนนี้เข้าไปที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวจะตามด้วยมินิมาร์ทต่างๆครับ
ก็คือเกาะกลุ่มคนรุ่นใหม่
ใช่รุ่นใหม่ครับ รุ่นใหม่ครับ
ส่วนไอ้ตัวเนี้ยเป็นปีแล้วเนาะ
ครับอันนี้ได้มาเกือบปีแล้วครับ อันนี้ก็ขายดีขายดี lactose free ครับ
ก็นี่ถือว่าเป็นการตลาดนำการผลิตดูกลุ่มเป้าหมายของคน แล้วก็ทำไปตามนั้น
ครับ
นมไทยดีที่สุด
ดีที่สุดครับ
<laughs> แล้วไม่ต้องกลัว FTA ด้วย
ไม่กลัว
นี่สิของจริงวัวนมไทยผลิตภัณฑ์นมไทยไม่น้อยหน้าใครในอาเซียนครับ
อ๋อ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
นมไทยไม่กลัวนมนอกพี่จึงขอบอกน้องเอ๋ยนมไทยคุณภาพมากจังเลย นมนอกนั้นเว้ยมันแค่หางนมอย่าชมว่าดี โอ้อะโอ้อะโอ้โอ้โอ้ข่าวดีๆกับพี่คำรณสรุปอย่างนี้ว่ายังไม่หยุดชุดไม่อยู่กับเส้นทางเดินของโคนมและผลิตภัณฑ์นมไทยมวกเหล็กสระบุรีเด้อ <laughs> สิบอกให้นมไทยไม่กลัวนมนอกพี่จึงขอบอกน้องเอ๋ยนม